ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดในหัวข้อ Content Marketing คืออะไรนะคะอ่ะ Content Marketing นะคะ ก็คือกลยุทธ์นะคะ การตลาดอีกรูปแบบหนึ่งเนาะนะคะ ที่มุ่งในด้านของการสร้างและแจกจ่ายเนื้อหาที่ค่อนข้างจะมีคุณค่านะคะ มีความเกี่ยวข้องสอดคล้องกัน รวมไปถึงต้องดึงดูดและรักษากลุ่มลูกค้านะคะ ไว้อย่างชัดเจนนะคะ โดยมุ่งเพื่อผลักดันและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ รวมไปรวมไปถึงยังต้องสร้างกำลังกำไรนะคะ จากการตอบรับของลูกค้าด้วยนะคะ อ่ะเรามาดูประเภทของคอนเทนต์นะคะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะอ่ะในปัจจุบันประเภทของคอนเทนต์นะคะ มีหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอ ภาพ เสียงนะคะ ซึ่งในแต่ละรูปแบบก็จะมีจุดประสงค์ในการสื่อสารแตกต่างกันออกไปอ่ะมาดูอันดับแรก คอนเทนต์ที่สร้างการรับรู้ค่ะ เป็นการสร้างนะคะคอนเทนต์ที่ทำให้ผู้คนที่อ่านเนี่ยแหละค่ะนะคะ คลิกเข้ามานะคะที่เว็บไซต์เรานะคะหรือบล็อกเรายกตัวอย่างเช่น ในกรณีการพาดหัวข่าวเนาะของสำนักพิมพ์ที่มักที่มักจะ เรียกร้องความสนใจนะคะให้คนกดเข้ามาชมนะคะต่อไปนะคะคอนเทนต์ที่ให้ความรู้นะคะก็จะเป็นการสร้างคอนเทนต์ให้ความรู้แก่คนที่เข้ามาอ่านเนาะส่วนมากคอนเทนต์ประเภทนี้จะ มักจะใช้ธุรกิจที่ เข้าใจยากนะคะอย่างเช่นเทคโนโลยีนะคะการศึกษาโดยคอนเทนต์ที่ให้ความรู้มักจะเป็นเกี่ยวกับ how to นะคะหรือ pain point นะคะที่ลูกค้าพบเจอนะคะต่อไปนะคะคอนเทนต์เพื่อสร้าง ความบันเทิงนะคะก็จะเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่มุ่งสนุกอย่างเช่นเกมชิงโชคนะคะคอนเทนต์ไวรัลเกาะกระแสต่างๆนะคะ คอนเทนต์นะคะสร้างแรงบันดาลใจนะคะก็เป็นการ สร้างคอนเทนต์นะคะหรือ เพิ่มความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างเช่นการรีวิวสินค้านะคะหรือโปรโมทสินค้าผ่านอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนาะ ต่อไปนะคะสุดท้ายประเภทสุดท้ายคือการสร้างนะคะคอนเทนต์สร้างยอดขายนะคะก็จะเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่มีจุดประสงค์นะคะในการปิดการขายนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำโปรโมชั่นเพื่อลดขั้นตอนในการตัดสินใจนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูหกตัวอย่างคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะคะหกตัวอย่างคอนเทนต์ที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คืออินโฟกราฟิกนะคะก็จะเป็นโดยทั่วไปแล้วจะเป็นกราฟิก ตั้งเป็นแนวยาวนะคะ ที่ประกอบเป็นกลุ่มของข้อมูลสถิติกราฟนะคะ การใช้อินโฟกราฟิก เพื่อทำคอนเทนต์นะคะ สามารถดึงดูดใจของคนนะคะ ได้จากการออกแบบค่อนข้างจะต้องสวยงามอ่ะเนาะอ่ะมาดูสองนะคะ ในรูปแบบของเว็บเพจนะคะ ก็คือเป็นเอกสารในเว็บไซต์ที่แสดงข้อมูลนะคะในรูปภาพในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล สามค่ะนะคะ พอดแคสต์นะคะ ก็คือการทำ Content Marketing นะคะ แบบเสียงผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Spotify นะคะ SoundCloud หรือ YouTube นะคะ อ่ะ สี่ นะคะ รูปแบบที่ สี่ ก็คือวิดีโอเนาะวิดีโอก็คือการทำภาพเคลื่อนไหวตัวอย่างที่พบเห็นนะคะ ทั่วไปการทำวิดีโอบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ การทำ Content Marketing โดยวิดีโอนะคะ สามารถเลือกความยาวได้ตามเนื้อหาเหมาะให้เหมาะสมด้วยเนาะเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้แบรนด์ได้สร้างสรรค์ผลงานค่ะนะคะ อ่ะห้านะคะ TikTok นะคะ หากไม่พูดถึง TikTok ในยุคนี้คงจะพลาดไปเนาะ เพราะ TikTok นะคะเป็นแพลตฟอร์มนะคะวิดีโอรูปแบบที่ค่อนข้างจะมีกระแสค่อนข้างจะสูงนะคะ TikTok ถือได้ว่านะคะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการทำ Content Marketing นะคะ เพราะนอกจากจะมีผู้ใช้สูงและนะคะคอนเทนต์บน TikTok ยังเน้นในความบันเทิงนะคะทำให้คนสนุกในรูปแบบของวิดีโอแบบสั้นๆนะคะอ่ะสุดท้ายนะคะก็คือบล็อกนะคะคือการทำเนื้อหาข้อมูลเชิงบล็อกนะคะเป็นนะคะแนวการทำเนื้อหาที่เน้นการให้ข้อมูลนะคะที่ให้เกิดประโยชน์นะคะหรือนะคะให้ความบันเทิงแก่ผู้อ่านเนาะการใช้บล็อกเพื่อทำ Content Marketing สามารถดึงดูดข้ออความสนใจนะคะของคนได้จากการใช้ keyword นั่นเองนะคะ อ่ะนะคะนี่ก็คือนะคะ Content Marketing นะคะก็คืออ่า Content Marketing จะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับวิธีแก้ไขปัญหาเนาะและให้ผู้บริโภคเกี่ยวอ่าผู้บริโภคเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าอาจไม่ได้คิดว่าจะซื้อนี่แหละค่ะนะคะรวมถึงช่วยให้แบรนด์นะคะนำเสนอข้อดีนะคะเวลาลูกค้าต้องการเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะคะอ่าถ้าแบรนด์ทำ Content Marketing ที่น่าสนใจ เนื้อหาที่ลูกค้าต้องการอย่างครบนะคะ การที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อก็ไม่ใช่เรื่องยาก อ่ะนี่ก็คือนะคะอ่ะ Marketing นะคะ Content ค่ะ